ซอยเข้าไปแล้ว
สวัสดีครับ
เฮ้ย
ตอนนี้
เข้าเสียบมุมไปเลยครับ
เอาให้เห็น อยู่สนามบอล
เอาละครับคนสุดท้ายเลยครับ
ตอนนี้อยู่สนามบอลกำลัง
นี่ตัวเก่งของทีมครับ
กำลังจะแข่งกำลังจะดูลูกโทษครับ เพราะว่า
เข้ามาฤดูกาลนี้ฤดูกาลแรกนะฮะมาเล่นกับตะวันหลอดก็
เวลาแข่ง ในตารางมันไม่พอก็เลยตัดสินในการดวลลูกโทษกัน
ทำผลงานได้ดีเลยครับ
ทุกทีมเลยมาเจอกันหมดนะ
ตัวหลักนะ
เกือบทุกทีมละมั้งไม่ครบอะ
น่าดีที่สุดในทีมนะเบอร์สามเนี่ย
เลยมาเจอกันหมดใช่ก็ทีมเรา
อ๋อดูครับ
เอาจริงๆนะตอนนี้เหลืออยู่
ไม่ว่าที่เป็นแชมป์ได้นี่ก็ส่วนหนึ่งก็
เหลืออยู่สี่คน เพราะว่าคนอื่นมีติดธุระ
มาจากแบงค์เนี่ยช่วยได้เยอะนะครับหลายๆแมตช์
มี อุบิเหตุนิดหน่อยทำให้เราเหลือคนแค่นี้
นี่เห็นนะเบอร์สามนี่
ก็
ช่วย
ใจแป้วเหมือนกัน
โอ้โห
เพราะดูแต่ละทีมเขาเก่งกันมากเลยครับ
ดูเขายิงดิ
เราต้องมายิงลูกโทษ
โอ้โหนี่คนเล่นดีมันก็ยิงไม่เข้าจริงฮะ
แข่งกับเขา ก็ เดี๋ยวไว้ลุ้นกันขอถามความรู้สึกประตูหน่อยฮะ
โอ้ เอาละ แม่ดูเขายิงเลยครับ
เต็มที่ครับวันนี้เรา
วันนี้จะต้องเซฟรู้สึกยังไงฮะ
วันนี้ถุงมือนี้จะช่วยเซฟประตู
เป็นยิงไม่เข้าครับอ้าวยิงเข้าชนะเลยฮะประตู
ที่นะครับ
ดูจากสภาพแล้วทีมเรากำลังใจมาเต็มร้อยมาก
เอาประตู
เดี๋ยวไว้รายงานผลอีกที
เข้าชาร์จเลยครับ
บาย
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยอะ เฮ้ย